เขียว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 นิดหน่อย บังแดดไว้ให้หน่อยฮะ ถ้าเราไม่อยู่ก็เซฟพวก อีกาหรืออะไรนก นก ศัตรูของมัน เนี่ยมาเพียบเดี๋ยวมันมา อืม คลีนคลีนข้างบนนี่คือคลีนคลีนหน่อย ใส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  เห็นไหมฮะ ให้มันเออมันดูดีหน่อยใสใสเอิงเราจะได้ อัดอาหารปลาได้ก็คือเราจะอัดอาหารมัน เราจะบูมด้วย อาหารที่แบบ อ่า อาหารที่มีประโยชน์ อ่าพวกมีประโยชน์ อ่า ก็น่าจะเป็นพวกนี้ อาหารผงมิจิงโกะถ้าเรามีเยอะๆเราก็ให้มัน อืมแต่ ก็ทำยากนะ ก็พยายามทำแล้ว เนี่ย อืมพวกนี้พวก ลูกปลาอายุน้อยๆหน่อย นะข้างล่างเนี่ยไม่ต้องสะอาดมาก เนี่ยเขียวๆประมาณเนี้ย อืม ประมาณเนี้ยเขียวมากๆเนี่ยเราก็ถ่ายออกไป อืมแต่เรามีออกซิเจนอยู่แล้วฮะ ถ่ายออกไป อืม ข้างล่างก็เป็นฟาร์มมิจิงโกะนะ แล้วจะมีฟาร์มมาพาราเมเซียม พาราเมเซียมกับมิจิงโกะเนี่ยไว้ พวกลูก ฮาริโกจังเนี่ยพวกเจี๊ยบทั้งหลายเนี่ยอืม แล้วนี่ ลูก อ่าไข่ แช่ด้วยน้ำยา มันเป็นอะไร <laughs> ฟูแล้ว <laughs> อะไรวะ น่าจะโดนอะไรเข้าไปคืออาหารหรืออะไรเนี่ยอืม เทอาหารเข้าไปแล้วมันท้องอืด ฟูยัง เฮ้ย ไม่รอดแล้วเนี่ย โอ้ ซ่อมไม่ได้หรือเปล่า ใส่ไอ้เนี่ย พี เอส บี ไปหรืออาหารเข้าไปบางทีมันกินท้องอืดเหมือนกันฮะมี หงายท้องเลยช่วงให้อาหารเนี่ย ปวดหัวอยู่เหมือนกันบางทีนะบางที น้องโทรมาเออไม่ใช่ น้อง ถามว่าพี่ ปลาแก่ดูยังไงโอ้โห ปลาแก่ ปลาแก่ดูที่ใต้ตาว่ามีตีนกาหรือเปล่าไม่ใช่นะ ก็คือปลาแก่เขาบอกว่าอืม มันก็จะตัวใหญ่กว่า ชาวบ้านเขาอะ ตัวมันจะใหญ่กว่ามันก็ต้อง ดูที่ขนาดอ่างด้วยถ้าขนาดอ่างมันแคบอืมมันก็ตัว ตัวมันก็จะเล็กตามขนาดอ่างอ่างอะนะฮะแต่คนอื่นก็จะเล็กเล็กกว่ามันอะพูดง่ายๆเล็กกว่าเล็กกว่าปลาตัวนั้นเราจะมาวัดว่า อืม ตัวใหญ่ตัว ยังไงอะ ถ้าอ่างใหญ่ปลามันก็ตัวใหญ่ ถ้าอ่างเล็กปลามันก็ตัวเล็ก แต่มันก็คือปลาแก่เหมือนกัน อืม ถ้ามันอ่างกว้างๆอย่างนี้ปลา ทั้งหมดมันก็จะ โตโตอืมโตขึ้นอ่ะ แต่ก็จะมีตัวหนึ่งที่แบบโตกว่านั้นตัวใหญ่กว่านั้น เออยังไงเขาเรียกปลาแก่ อันนี้คือคือในไซส์ของอ่างพวกนั้นนะนะ ไซส์ของอ่างที่มันใหญ่ขึ้นอ่ะ แต่ที่เป็นอ่างเล็กอย่างเงี้ย อืม คนอื่นก็จะตัวเล็กๆอืมไอ้นี่ก็จะตัวโตหน่อยอะไรเงี้ยเนี่ยมันเขาเรียกว่าปลาแก่ แต่ถ้าเป็น ที่ญี่ปุ่นถ้าเรากลัวว่าเราจะซื้อปลาแก่มาหรืออะไรพวกนี้นะฮะ ปกติผมเห็นเขาเขาก็จะขายอยู่ประมาณนี้นะฮะ อันนี้เก เท่าไหร่เนี่ย สิบมิลเหรอ สิบห้านะสิบห้ายี่สิบ เนี่ยไซส์ประมาณเนี้ยถ้าเราซื้ออย่างเงี้ย มันไม่แก่หรอก อืม นะเขาจะขายอยู่เนี่ย ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดมิลเนี่ยฮะ เซนเหรอ มิลเซนเออเซน ซี เอ็ม ใช่ไหมนั่นเนี่ย สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดอะไรพวกเนี้ยนะฮะ อืม แค่นี้แค่นี้เขาจะขายประมาณ นิ้วก้อยหนึ่งเงี้ยอย่างเงี้ยเราซื้ออย่างเงี้ยเขาจะขายอย่างเงี้ยมันไม่แก่แน่นอน แต่ถ้าเราไปซื้อตัวโตมาเงี้ยเออโอกาสมันจะ แก่มันก็มี แล้วก็อาจจะไม่มีไข่แล้ว อืม ก็ราวๆอายุมันประมาณปีกว่าสองปีขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่เขาดูแลมัน บางทีถึงสี่ปี มี ห้าปีมี พวกนี้ก็ ปีกว่าสองปีนะ ตั้งแต่ปีที่แล้วนู่น ยังไม่ได้แยกเลย ยังไม่ได้แยกยังไม่อะไรเลยแต่ต้อง ต้องจัดใหม่หน่อยต้องจัดให้มันเรียบร้อยกว่านี้เราไม่ได้ จัดให้มันเรียบร้อยบิ๊กไทยา เดี๋ยวเคลียร์อยู่ครับ เดี๋ยวเคลียร์จัดให้มันเรียบร้อยกว่านี้ครับ สวยตัวนี้สวย เกตก้าเกตก้า โอ้โหนี่เบลนแหลกเลย <laughs> เดี๋ยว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 จับแยก นี่เบลนมั่วไปหมดเลย ซวยหมดเลย มันน่าจะ ให้มี ส้มแจงๆหน่อย อืม หินนี่เวลาใส่ขวดโหลให้ลูกค้ามันจะสวย นี่แพงนะเนี่ย แพง ของเกสของเกรส มันจะวิบวับวิบวับเลย ถุงนึงอ่ะอืมเท่าไหร่พันกว่าเยนห้าหกร้อยนะ ไอ้ขาวๆนี่คือเปลือกหอยผสมเข้าไป ไอ้เปลือกเปลือกหอย ผสมเข้าไปแล้วมันไม่ไม่สวย แคลเซียม อย่าไปผสมเลย ให้มันดำอย่างเงี้ยโอเคแล้วผสมเปลือกหอยเข้าไปสีมันไม่เรียบร้อยเนี่ยเนี่ยนะฮะเปลือกหอยเขาเรียกอะไรหอยนางรมเหรอที่เขาบดมาควรจะแยก ให้มันดำๆโอเค กล่องโฟม ใช้ยาก ไม่แข็งแรง ให้มันอยู่กับที่อย่างเงี้ยโอเคครับ อย่าขยับมัน ขยับมันบ่อยๆเนี่ยเขาจับอย่างเงี้ย ฉีกแตก ไม่ work ซื้อมาเพียบเลย เสียดาย ไว้อย่างงี้ก่อน อันนี้มาติดอีก ติดตรงโน้นอีกอันนึง แบบนี้ ติดตรงโน้น อันสองอัน Security อืม กันแดด พวกนี้เราจะติด option ได้เยอะแยะเลย ถ้าเรามีพวกนี้ นี่ตัวนี้ เราเอาอะไรก็ได้มาใส่ไม้ตรงนี้ฮะ ใส่ไม้เข้าไปตรงนี้ แล้วก็สกรูยิง เราก็จะใส่พวกกล้องวงจรปิด ไอ้ไอ้พวกโซลาร์เซลล์อะไรพวกเนี้ยทำใส่ได้ เพราะว่าล็อกเนี่ยเราจะปรับเปลี่ยนไปไหนก็ได้ ปรับเปลี่ยนได้ ท่อลมจะเดิน เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้เสร็จก่อน คลีนหินให้เรียบร้อย ถ้ามีหอยโผล่มาเนี่ยต้องจัดการตรงนี้เลยครับ ใส่ยาเข้าไปเต็มที่เลย ไม่ให้มีหอยโผล่เข้ามาในระบบเด็ดขาด ถ้ามันโผล่เข้ามาโอ้โหตาย เก็บกวาดไม่ไหวต้องรื้อใหม่หมด ไม่ได้ ยุ่งมาก โอเคครับ Green Water Green Water ชัวร์เท โอเค ปิดนะฮะ พอแล้ว ถ่ายน้ำหน่อย Stop โอเค เติมน้ำใหม่เข้าไป Stop ปิด โอเค นี่ก็ เขียวมากเกินไปแล้ว ไป ปิด โอ้ อ๋อปิด ประมาณนี้ แช่ไว้ก่อน คานามะอันนี้ไม่ต้องการน้ำเขียว ข้างบนนี่ไม่ต้องการน้ำเขียว ต้องเป็นน้ำสีฟ้าๆอย่างเงี้ย คลีนคลีนข้างบน นะก็จะใช้อาหารอีกแบบนึง นะ อาหารที่เป็นโปรตีน โปรตีนเสริมสร้าง อะไร ต้องโดบหน่อยให้เกล็ดให้อะไรมันสวยจะใช้อาหารอีกแบบหนึ่ง อ่า พวกนี้ข้างล่างนี่เป็นมังสวิรัติละ พวกลูกปลาเนี่ยจะเป็นมังสวิรัติ อ่า จะกินน้ำเขียวมีจิงโกะอะไรพารามิเซียมน้ำเนี่ยน้ำจะเคอะๆไม่เป็นไรพวก เนี่ยจะมีสองสีอย่างเงี้ย ใสๆ อันนี้พวกปลา ที่โตแล้ว ลูกปลาก็น้ำมันจะ สีประมาณเนี้ยเราจะ ให้มันอยู่ประมาณเนี้ยสีมัน ข้างล่างนี่จะเขียวมากเลย อันนี้จะเขียวเข้มเลยแหละ สีมันจะไล่ลงมา ใส กลางเข้มอ่าเข้มมากเนี่ยเราจะ อนุบาลมีจิงโกะไง ใช่ไหมฮะ บ่อนี้ แล้วก็มาบ่อนู้นแล้วก็บ่อเราจะวน วนอ่าบ่อนี้ใช้ไปแล้ว พรุ่งนี้ใช้บ่อนู้นใช้บ่อนู้นวนวนไปวนไป นี่คารามะ ใส่ไว้ข้างบนสุด ทำให้น้ำมันคลีน น้ำมันคลีนข้างล่างไม่ใช้อนาคารามาอยู่แล้ว มันใช้แค่นี้พอแล้ว พวกเปลือกหอยพวกอะไรเงี้ย แบคทีเรียไม่ไม่อันข้างเนี้ยไม่ไม่ไม่ใส่คารามา ไม่ใส่ บึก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  จากเมดากะก็ต้องมาเนี่ยฮะเวิร์นเวอร์นี่วันหยุด <laughs> เวิร์นเวอร์มาก ล้างทำสะอาดโอ้โห ตลอดชีวิต มันใช่ไหมเนี่ย สงสัยต้องยุบแล้ว เอียนแล้วครับเบื่อแล้วครับเนี่ยสกปรกเห็นไหมนะ เนี่ยต้องล้าง ใช้ใบมีดโกนนี่ไถไถไถ ตายมาเยอะแล้วเนี่ยซากทั้งนั้นนะครับเนี่ย พวกเนี้ย เป็นเงินเป็นทองนะเนี่ยก้อนหนึ่งกับหลายบาท เมื่อก่อนมันมีชีวิตเนี่ยสวยๆเงี้ย ดอกเดิกขึ้นเงี้ยฮะเต็มเลยเนี่ยเนี่ย ขึ้นฟูสวยแล้วสักพักโอ้โหค่าน้ำไม่ได้อาหารไม่ถึงไป เนี่ยเนี่ยเริ่มยุบแล้วเนี่ยเริ่มยุบแล้วเห็ดเหิดนี่ซื้อมาบานเลยไปตลอด แต่นี่แข็งแรง อันนี้ก็อยู่นาน ใส่ยาเข้าไปนู่นฟอกขาวเลย โอ้ ไซยาโนแบคทีเรีย ขึ้น มีซากทั้งนั้นแหละ พวกเนี้ยโอ้โห เสียเงิน ปลาในใส่ไม่รู้กี่ตัว <laughs> ใส่ไม่รู้เติมตลอด หลังๆเลิกเติมแล้วหลังๆก็เลิกเลิกเติมแล้ว เติมไปก็กลายเป็นปุ๋ยนี่เนี่ยฮะเดี๋ยวไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นู่นไอ้นี่วนเวอร์มาก ตู้ทะเลเนี่ย เอียน ไปเมืองไทยเพิ่งกลับมาเนี่ยฟอกขาว คุณนายก็ไม่ได้ทำอะไร ไม่ไม่ได้ท้องไม่ได้แม่คุณนายก็ไม่ยุ่งอยู่แล้ว ล้างล้างล้าง เอียนจริงๆ ใส่ยาเข้าไป ยาก็บอกว่าดีๆอะไรอย่าใส่มันเลย อย่าใส่ โอ้ยดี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 เนี่ยวัดค่าน้ำ นอน วัดไปสิ วัดไป วนเวอร์ยาไหนดีเอ้ยยานี่ใส่แล้วพวก อะไรนะสาหร่ายสาหร่ายสาหร่ายมันขึ้นตรงโน้นเอ้ยบอกใส่สานี่นะเดี๋ยว ใส่วอดก้านะ แล้วเดี๋ยวมันจะ ไอสาหร่ายมันจะไปเลยวอดก้าไอ เนี่ย พี โอ ซี มันจะหาย ลด พี โอ ซี อู้ วัด พี โอ ซี อืม น้ำยาวัดวัดโคตรยากวุ่นวายวุ่นเวอร์ อืม เครื่องกวน ยาใส่นี่ใส่เลย ใส่ตัวไหน ไอ้นี่มั้งไอ้นี่แหละ ฟอกขาวครับยาใส่ เวิร์นเวอร์ อะไรนักหนาตะไคร่กลัวตะไคร่ ใส่ยาเข้าไป remove เรียบร้อย remove ยาอยู่ไหน ใช่ไหมอ่าเนี่ยเอ๊ะคนนึง กำจัดตะไคร่ remove remove ไปเลยตะไคร่ไปเลยคลอไรด์เกลี้ยง ตายเรียบ ไปไหนยาเมื่อกี้อืมอ่านี่ไง อืม มัวซั่วอ่ะซื้อมาอีกนี่หว่า เห็นไหม เสียเกลือเกลือเกลือ ใส่เกลือลงไปใน บ่อ อะไรนะไอให้ให้เมดากะด้วยนะอะไร จะได้แข็งแรง เฮ้ยเกลือนี่ถูกแพงสูงสองสามร้อยเยนนะ เกลือไม่ถูก นี่เลย น้ำทะเล ที่เหลือ ตักมาใส่กระแป๋งนู่น เอาไปเทเนี่ยน้ำเค็ม น้ำเค็มครับ ดูว่า เท่าไหร่แล้วเนี่ยต้องมา ดู ว่า ค่าความเค็มเท่าไหร่ เช็ค เดี๋ยวจะวัดค่าน้ำให้ดูนะฮะ เอาสูตรตู้ทะเลนี่แหละมาวัด พี โอ เอ็น โอ สอง เอ็น โอ สาม อะไรเนี่ยวัดมันเลย เท่าไหร่สามสิบสองเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว สามสิบสองโอ้โหจืดอย่างจืด สามสิบสองอุณหภูมิยี่สิบสี่ เนี่ย ต้องให้มันได้ยี่สิบห้า นี่น้ำเอา อืมทำน้ำเอาโน่นโดซิงปั๊ม น้ำพองไม่บานเลย โอ้โห น้ำพองไม่บานเลย ต้องเติมน้ำอีก เราต้องใส่ให้มันเค็มๆหน่อย เกลือตัวนี้ใส่เยอะไม่ได้ แบคทีเรียตายเรียบ ไอ้นี่ อะไร อ่า ที่เปิดซีซัวไม่ได้นะ ยู วี เปิดเยอะเกินไปแบคทีเรียตายอีก โอ้พระเจ้า เวิร์นเวอร์ อืม เปิดหกชั่วโมงสิบสองชั่วโมง อ่า โอ้ย ยู วี นี่ก็ไม่รู้จะเปิดยังไง สามชั่วโมง อืม นะโดส เคส แคลเซียม แมกนีเซียม อันนี้วอดก้านะ ใส่วอดก้า ตอนนั้นสลายเป็นบูม ไอ้สีเขียว นี่นี่นี่ใส่ยาโน อืม อะคริลิก อะคริลิกที่ที่เคสอ่ะ อันนี้เกรดที่แบบว่า อันนี้ผมตัดเองนะ อันนี้ผมตัดเอง ไม่เรียบร้อยหรอก ไม่ใส อันนี้ของมิตซูบิชินะ เกรดเนี่ย แต่ไอ้เกรดที่ผมไม่รู้ว่ามันเกรดไหนกันแน่ ใสมาก เห็นไหม ต่างกันนะ อะคริลิกอะไม่เหมือนกัน ใส เลยแหละ งานเขาดีมาก การตัดอะคริลิกให้นิดนึง ยากยากยาก ทั้งตัดทั้งงอนี่ยาก ดูว่าอะคริลิกเขามันใสกริบเลย มัน มันเป็นเกรดที่ใสอะ เป็นคริสตัลนะ ไอ้นี่เห็นไหมมันจะขุ่น นี่ของมิตซูบิชิเนี่ย กระจกก็มีกระจกหลาย หลายแบบ เห็นไหมสีเขียวๆเนี่ย เป็นกระจกคริสตัลที่ใช้ในตู้ทะเล โอ้โห นี่โคตรแพง ใบหนึ่งแบบ ของอะไรเลซี แพงโคตร หลายหลายแสน นี่ใส่ใช้มาเกือบสิบปีแล้วมั้ง ตู้ ก่อนเต็มไม่หมดเลย โอ้ยวันเวอร์สวยสวยสวย เป็นไง เหนื่อยละ เบื่อละ เยอะละ ตาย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 ตลอด โอ้ ใส่อะไร ฮะ พับทูอัพ โอเคเฮส ใส่เข้าไป นี่ไง อะไร กุ้งน้ำเกลือก็เรียกอะไรโตอะ อะอะไรนะเล็ก อะอะอะทีเมียอะทีเมีย อะทีเมีย มีมีมีไข่กุ้งโอ้ เขาไปเลี้ยงเมดากะด้วยนะ เขามาเลี้ยงเมดากะด้วย อืม หลังบ้านเดี๋ยวย้ายไป ต้องเอาไปตากแดดหน่อยมันถึงจะบูม นี่ปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยแหละมันไม่มีราคาอะไรเลย ปล่อย ไม่ไม่ไปยุ่งอะไรกับมันไม่ได้สนใจมัน อันนั้นไว้กุ้งอย่างเดียวเลย เคยเอาปลาไป ใส่ตรงนู้น ตายเรียบหนาวจัด อยู่ไม่ได้อะอากาศมันเย็นจัดขี้เกียจไปทำอะไรเขียวเลย แบบนี้ฮะ ท่อลมก็จะใช้เป็นอ่า ประมาณนี้ฮะจะควบคุมแรงดันลมได้ทุกท่อนะฮะเราจะปรับเนี่ยตัวเนี้ย อ่าปรับควบคุมแรงดันลมตัวนี้เป็นคือกันย้อนนะฮะอันนี้ก็เช่นกัน อืม เนี่ย สายเนี่ยจะแข็งแรงใช่ไหมฮะ สายนิวเมติกนะ ใส่เข้าไป ตุ๊บเนี่ย ให้ไอ้ไอ้บ่อลูกเจี๊ยบ เนี่ยแข็งแรงสายเนี่ย ใส่กันย้อนเข้าไปด้วย นี่เหมือนกันยังเดินอยู่ครับยังเดินอยู่ เป็นสามทาง อืม อันนี้สามทางนี่ขึ้นมาข้างบนนี้ปึ๊บ ต่ออย่างนี้ นะฮะ นี่โอเคไหมแบบนี้ ปั๊มลม เอาไปไว้ในบ้านเลย ไม่ต้องโดนฝนอะไรทั้งนั้น เนี่ยที่สายเนี่ยเดินมาเนี่ย ต่อเนี่ย ไปนู่นเลย ชอบ เราต้องล็อกให้มัน แน่นหนาหน่อยฮะ นี่เราก็ ปิดไว้ ถ้าเราไม่ใช้แต่ถ้าเรามีอะไรต้องใช้แล้วก็ เราก็ จำเป็นต้องใช้ลมจากนี้อีกก็ต่อมาได้เลยแต่ถ้าไม่ใช้แล้วก็ปิด นะฮะ เนี่ยเปิด อ่าเขาเรียกว่า แบบ ในกรณีว่า ต้องการจะใช้ลมเพิ่มอะไรเงี้ย ปิดไว้ stop โอเคมีด้านล่าง เหมือนกัน นะฮะ นะ ประมาณนี้ฮะ แยกไว้ ข้างล่างด้วย อืม เดินสายลม เก็บให้เรียบร้อย
Medaka Thailand.